SPVI ครับดูสายของหน้าตางบการเงินก่อนงบการเงินของ SPVI นะครับจากปี61ก็โตจาก600ล้านขึ้นมาเป็น850ล้านล่าสุดนะครับ ฝั่งหนี้สินก็โตจาก270กว่าล้านเป็น299.7ล้านปีว่า300ล้านขึ้นมานิดนึง ส่วนผู้ถือหุ้นโตจาก328มาเป็น492ล้านแล้วก็ปีนี้9เดือนไปแล้ว500ล้านในส่วนผู้ถือหุ้นนะ ฝั่งของ มูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้วทุนเทินไม่ได้เพิ่มเพราะว่ายังยืนอยู่ที่200เหมือนเดิมนะครับไม่ได้เพิ่มทุนตอนนี้
ไม่ได้เพิ่ม
รายได้รวมนี่โตจาก 2,590 ล้านมาเป็น 5,500 ล้าน
อืม
นะสิ้นปีที่แล้วโอ้ใช้ได้เลยนะ โตใช้ได้นะครับแล้วก็งบ9เดือนปีนี้ไป 3,900 ละแต่งบ9เดือนปีนี้ อาจจะต้องเหนื่อยถ้าจะให้ตีเท่าปีที่แล้วในเชิงรายได้นะ
ก็คือปีที่แล้วโควิดมันแรงไงครับสินค้าไอทีมันก็เลยยังพุ่งอยู่
แต่ปีนี้9เดือนมันซาซาออกนอกบ้านก็ได้เลยใช้น้อยลงเนาะ
อ่า ใช่ครับ
หรือไม่ก็แห่ซื้อปีที่แล้วไปเยอะ
<laughs> มีส่วนครับมีส่วน
<laughs> นะ ฝั่งของกำไรก็โตจาก45ล้านมาเป็น125ล้านในปี64โตใช้ได้นะเกือบ3เท่าตัวอยู่นะ งบ9เดือนก็ไปแล้ว83ล้านนะครับก็ นะปีนี้อาจจะยังไม่แรงเท่าไหร่
คือ
ก็ไปลุ้นว่าเขาจะแรงในปีหน้าไหม
แรง แรงยังไงก็อาจจะไม่เท่าปีที่แล้ว ตัวนี้นะ
ปีนี้คงไม่เท่าปีนี้นะ ใช่แต่ต้องไปดูว่า Q1 ที่ไปลุ้นเนี่ยเรามองถึง Q1 ว่างบ เรื่องของนโยบายรัฐบาลที่จะให้ช็อปดีมีคืนเนี่ยจะส่งผลต่อเขาขนาดไหน
อืมใช่ครับ
ROE จาก4โตเป็น21เป็น18เป็น27ล่าสุดเนี่ย9เดือนไป 30% ใช้ได้นะ ROE ก็ถือว่าโอเคนะ
อืม
ใช้ได้ตัวนี้ครับ ROE ครับของ PE ก็อยู่ประมาณ 15.25 เท่าในตอนนี้นะ
อืม
อัตราส่วนเงินปันผลก็แถวๆนี้ 2-3% นะก็พอใช้ได้นะครับ ทีนี้ เราไปเจาะของ ไส้ในกันนะครับในฝั่งของ Fact Sheet มาดูกัน SPVI นะครับ ไล่แต่ธุรกิจก่อนเลยเนี่ย ธุรกิจของเขาก็เป็นไงครับประกอบเป็นเขาเรียกว่าหลักเป็นหนึ่งในตัวแทนจำหน่ายภายใต้สินค้า Apple
อ้าว
นะครับ
รับมาจากคอมเซเว่นอีกทีวะเนี่ย
<laughs> คงไม่น่าจะรับตรงมั้งคนนี้
เออหรือว่ารับตรงแล้วส่งให้คอมเซเว่น เออ
นะเขา Apple เป็นหลักเลย นะครับตัวนี้
อ๋อเขามี Apple แบรนด์เดียว
Apple แบรนด์เดียวเลยนะครับแล้วก็ Free Float ก็ 38.57% ถือว่าโอเคนะ Free Float ไม่สูงนะก็
อืม
ไปดูผู้ถือหุ้นรายใหญ่เป็นไงพี่นิกเนี่ย
ไอทีซิตี้
ยังถือ อ๋อ IT City ถือหุ้นใหญ่อยู่นะครับ
อ่า อ่า
29% นะครับแล้วก็ 16% ของวิโรจน์เนี่ย
คุณ คุณวิโรจน์นะฮะ
ก็ใหญ่ๆยังถืออยู่เยอะนะไม่ได้ปล่อยไม่ยอมปล่อยของกันนะ ขาใหญ่ยังถือเยอะนะครับ งบกระแสเงิน พวกเงินสดและเทียบเท่าก็ทรงๆมานี้ลดลงไปหน่อยใน9เดือนนี้นะครับมีลูกหนี้การค้าเพิ่มขึ้นมาคล้ายๆคอมเซเว่นนะ
อืม
สินค้าคงเหลือเพิ่มแต่ไม่เพิ่มไม่ได้รุนแรงเท่าคอมเซเว่น นะครับ แล้วก็มีของพวก หนี้สินเป็นไงหนี้สินจากไม่มีก็มีน่าจะมีการสต็อกของนะผมว่าดูแล้วนะ
มีสิทธิ์ครับ
มีแห่สต็อกของกันละหรือแม้ก็จะต้องไม่แน่ใจว่าเขาสั่งซื้อสินค้าจาก ทาง Apple เนี่ยเขาจะต้อง มีส่วนหนึ่งต้องไปมัดจำอะไรไหมหรือว่าได้
ไม่รู้
ได้เครดิต
ไม่รู้เหมือนกันรู้แต่ iPhone 14 ปีนี้ขายไม่ค่อยดี
14ไม่ค่อยดีใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
งั้นพอรัฐบาลปล่อยมันจะได้ปีหน้านะ
ก็ คือเปิดตัวออกมาแล้วคนผิดหวังกันสเปคไม่หวือหวาเหมือนเอาของเก่ามาอัปเกรดขึ้นนิดนึงเขาก็เลยตอนนี้ทุกคนพวกอินฟลูเอนเซอร์สายไอทีพูดเหมือนกันหมดเลยว่ารอ15เถอะ
<chuckles> เออครับ อ๋อ อ๋อถึงขั้นรอ15เลย14นี่ยังไม่ทันออกของนะ <chuckles>
ของคือของน่าจะเต็มสต็อกอยู่อะตอนนี้ <laughs> แต่ผมก็เห็นเพื่อนผมซื้ออยู่นะ
เออ
iPhone 14อะ
ก็ไอ้คือบรรดาคนที่ใช้ iPhone ก็ธรรมดาก็คือมันพอไอ้รุ่นเก่ามันจะหมดสภาพมันก็ต้องใหม่ก็ยังคงเป็น iPhone เลยใช่ไหม
มันย้ายไม่ได้ครับย้ายค่ายลำบาก
มันคุ้นเคยมันคุ้นเคย เออมันคุ้นเคยใช่ไหม
ใช่ครับ
งั้นพอดูรายได้ดำเนินธุรกิจปีนี้ปีที่แล้ว9เดือนใน 3,500 ล้านปีนี้9เดือนไป 3,900 ยอดขายก็โตขึ้นนะ
อืม
ฝั่งค่าใช้จ่ายการขายบริหารก็โตตามนิดหน่อยตามสัดส่วนนะครับ ที่กำไรต่อหุ้นก็9เดือนด้วยกันกับดีขึ้นฮะ 0.16 ไป 0.21 อ่ะ ต่อหุ้นนะ ส่วนงบกระแสเงินสดก็ไม่ผิดปกติอะไรยังเป็นบวกอยู่นะครับ คร่าวๆนะไม่ได้เจาะละเอียดในงบกระแสเงินสดนะครับ
อืมครับ
ที่เรามาดูเรื่องของ report ประจำปี
รายงาน
นะครับ นี่ครับ
ไอเซ็นเตอร์
ธุรกิจเขา iCenter นะครับแล้วก็ ร้านค้าที่เป็นร้านของพวก
ธุรกิจ
iBeat นะครับ ของเขาครับ
อืม ก็เฉพาะของสาย
นะครับ
Apple โดยตรงเลย
เพิ่มโดยตรงเลยครับใช่
ถ้าเป็นแบบนี้อาจารย์ต้องดูว่าแต่ละปีเนี่ย Apple เปิดตัวสินค้าออกมามันว้าวแค่ไหนด้วย เพราะว่ามัน
เออ
กระทบกับยอดขายโดยตรงเลยถ้าอย่างเงี้ยเต็มเต็มเลย
น่าจะหุ้นล้อไปตามหุ้น Apple เลยนะเดี๋ยวผมขอเลื่อนผ่านกรรมการไปดูนะครับตัวนี้งบการเงินก็เห็นกันไปแล้วนะตัวนี้มาดูตัวนี้พี่นิก
อ่าครับ เปรียบเทียบรายได้
เปรียบเทียบรายได้คือปี63เนี่ยรายได้ที่มาจาก Apple อยู่ที่ 90% แบรนด์อื่นๆไม่รู้อะไรมากก็มีอยู่ 7% นะครับค่าบริการสัก
อืม
0.53 พอปี64เนี่ยจาก Apple ขึ้นไปเป็น 92.76% แบรนด์อื่นๆลดไปเหลือ 6.12% ค่าบริการก็ลดลงคือปี64ยอดขายจาก
อ่า
Apple เขาสูงขึ้นนะ
อืม
แล้วก็สัดส่วนสูงขึ้นด้วยครับสำหรับตัวนี้ครับ นี่ก็เป็นรายได้จากกราฟรายได้จากที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยว่า แต่ละช่องทางรายได้เขาเนี่ยส่วนใหญ่มาจาก Apple อยู่สำหรับของ SPVI นะ
โอ้โห
ครับก็
อันนี้
ร้านของเขาคือ U Store ด้วยเนี่ยครับตัวนี้
พูดได้ไหมเนี่ย <laughs> พูดได้ไหมเนี่ยคือการทำธุรกิจลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะธุรกิจที่ผม ไม่ชอบที่สุดคือลักษณะเส้นชีวิตมันไปผูกกับ Apple อย่างเดียวเลย
คือจริงๆแล้วในเชิงของเขาเรียกว่าในเชิงของแนวหุ้น VI อ่ะ
อ่า
บางคนก็อาจจะไม่ชอบอย่างที่พี่นิกก็คือไปผูกกับ Apple อย่างเดียวถ้าเกิดว่า Apple ดีก็ดีไป Apple ไม่ดีก็จบเลยเหมือนกัน
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนี่ก็พวกเราที่เป็นนักลงทุนก็วิเคราะห์กันนะครับว่า ถ้าเห็นว่าแนวโน้ม Apple จะดีในปีหน้าก็ ก็ไปดูควรลงไหมแต่ถ้ากลัวๆก็
อืม อ่า
ไปดูอีกทีว่าควรจะเป็นหุ้นตัวไหนแนวไหนอีกทีนะครับ
ใช่คือถ้าใครศึกษาพวก Five Force Model มาครับห้าแรงอะครับ จะไม่ค่อยชอบ อะไรแบบนี้เลยเพราะว่าอำนาจการต่อรองของเราจะน้อยมากเพราะว่าเราไปฝากชีวิตไว้กับเขา
ถ้าลักษณะของตัวนี้ก็คือ ลักษณะของ VI ส่วนใหญ่สาย VI ทั้งหลายก็จะไม่ถึงกับเล็งมากแต่ growth stock ไปอีกเรื่องนะก็ดูว่าเขามีโอกาสโตในระยะกลางระยะสั้นไหม
อืม อ่า ใช่ ใช่ครับต้องดูสถานการณ์หลายๆอย่างประกอบด้วยนะไม่ได้ว่าเออผมไม่ชอบปุ๊บไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะ
ไปพิจารณาเพิ่มหาข้อมูลเพิ่มเองว่ามีโอกาสจะรับอานิสงส์อะไรจากสถานการณ์บ้างโดยเฉพาะสถานการณ์ช็อปดีมีคืนนะครับสำหรับ
อ่าใช่ครับ
SPVI นะครับ
อืม
มาดูกราฟเทคนิค SPVI กันนิดนึงครับคือเมื่อสักครู่ถ้าดูโดยงบโครงสร้างงบการเงินในหนี้สินก็จะต่ำกว่าผู้ถือหุ้นนะ
อืม
ก็มีสัดส่วนหนี้สินอะไรกันของคอมเซเว่นจะหนี้สินสูงกว่าหน่อยหนึ่งนะครับ งั้นกราฟเทคนิคของเขาเนี่ย ชุดหลังจากพักตัวมานานแล้วมีการส่งสัญญาณจบการพักตัวไปชุดหนึ่งแล้วก็มีการทำ sideway down แบบย่อมๆลงไปรอบหนึ่งนะ
ครับ
แล้วก็ชุดนี้ล่าสุดมีการกลับตัวขึ้นมายืนเหนือ EMA 50ได้อีกครั้งหนึ่ง volume เริ่มมีการเก็บของเข้ามาสำหรับ SPVI นะก็ งั้นตัวนี้ ก็บอกว่า ถ้าจะถือระยะกลางไปลุ้นกันผลประกอบการใน Q1 ปีหน้าก็ stop loss 4.74 ครับ
อืม
ตัวนี้นะครับตาม Dow Theory นะ คือใช้ Dow Theory ในแบบ low ตัวนี้เลยไว้ก่อนครับแต่บางคนอาจจะใช้ ถ้าเล่นไม่ถึงยาวมากอ่ะ ประมาณ 4.98 stop loss ตรงนี้ครับ
ครับ
แต่บางถ้าจะถือกลางต้องใช้ stop loss ที่ low ตรงนี้ครับ สำหรับ SPVI ส่วนแนวต้านแรกที่รออยู่ก็เป็นโซนประมาณนี้ตรง EMA 200 นะประมาณแต่สัก 6.10 ตรงนี้ครับ
อืม
EMA 200 แรกก่อนหลังจากนั้นก็ต้านถัดไปก็ลุ้นกันแถวๆ 6.6 ตรงนี้ครับ ส่วน low high ตรงนี้ เป็นเป้าหมายระยะ ที่ Q1 ก็ลุ้นจะไปถึงไหม 7.10 ตรงนี้ครับสำหรับ SPVI ครับ
ก็ ต้องมาลุ้นกัน
ก็ ที่เหลือทำการบ้านวิเคราะห์พื้นฐานเพิ่มว่า เขาน่าจะรับอานิสงส์สักเท่าไหร่ในตัวนี้ครับพี่นิก
ใช่ครับไปดูสินค้าของ Apple ด้วยครับว่าเขาจะเปิดตัวเมื่อไหร่แล้วรุ่นต่อไปเนี่ยเขาเก็งกันว่าอะไรจะออกมาบ้างก็ลองไปดูข้อมูลตรงส่วนนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเขาผูก Apple ขนาดนี้ก็ ไปดู Apple ไปอีกตัวด้วยเหมือนกัน
คลิปถัดไปเราก็จะจับมาวิเคราะห์แต่ละกลุ่มแต่ละตัวว่าเฮ้ยที่น่าสนใจในธุรกิจช่วงนี้กลุ่มพวกนี้มีโอกาสไปไหมนะครับ
อืม
งั้นก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
ครับใครอยากให้เราช่วยดูตัวไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้หรืออยากพูดคุยกับเราก็คอมเมนต์เข้ามาได้เหมือนกันนะครับ
แล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ